เอาใหม่ ไม่รอดไม้ซิลฟี่นะฮะจบไม่ผ่าน ไม่ผ่านฮะไม้ซิลฟี่
มันได้ภาพนิ่งที่แบบไกลๆอ่ะเป็นที่ตัวเองอ่ะแต่ถ้าเป็นวิดีโอไม่ได้หรอก
โอ้โห จบเลยเมื่อยแขนมากแล้วก็ไม่ชัดด้วย
เอาไว้ถ่ายภาพนิ่งกันได้ไกลๆ
เดี๋ยวเราจะหาอันใหม่มาเดี๋ยวเที่ยวหน้าเลยเป็นแบบดีๆหน่อย
หมื่นกว่า
ต้องใช้แบบดีๆหน่อย แบบว่าถ่ายแล้วแบบ
ไม่สั่นไม่สะเทือน
ให้เหมือนเมืองนอกที่ช่วงนี้ก็มีเมืองนอกเขาถ่ายกันอยู่
อ่า ใช่ใช่
ขับ R8 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะเราขับยาริส เขาขับ R8 ถ่ายคลิปมีตัดตรงตัดต่อไฮโซเดี๋ยวเรา แจมเองขับยาริสดีกว่า นะฮะออสโมโมบายไว้มีคนบอก นะ เปลี่ยนสีพีอู 30,000 กว่าบาทครับ มาใส่กล่องเริ่มต้น 16,900 นี่วันนี้ FC ติดเทอร์โบอีกหนึ่งคัน อันนี้ FC เทอร์โบ2คันนะฮะเซตเทอร์โบ นะฮะ เขาหาซื้อที่ไหนอะไอที่วางกล้องแบบเทพๆเนี่ย ที่มันเป็นไฟล์วิดีโอที่ว่าเขาใช้กันนะหมุนได้อะ
ใช่
ที่ไหนวะ เดี๋ยวจัดให้ที่แม่งมีรีโมทกดปึ๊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 ด อ่ะ
ต้องมีแล้วต้องมีแล้ว
ไม่ไหวไม่ผ่านเสียงก็ไม่ได้ น่าจะต้องถอดออกก่อนนะครับเฮสสั้นถามน้องโบเลยครับ อ่ะเตรียมรับรถนะเตรียมรับรถคันนี้ เดี๋ยวคืนนี้จูนนะครับชุดใหญ่ ยอดเทอร์โบ EK เป็นไง EK รอจัด กันชนไฟเบอร์นี่โอ้โหงานนี้แบบแก้ชิบหายกว่าจะจบ E36 ต้องดูรถครับผม C28 เดี๋ยวพาไปดูในร้านครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปไลฟ์ให้ดู คันนี้แม่งหล่อมากครับ เดี๋ยวก็เทยควาย รับรถด้วยนะจ๊ะ หล่อโคตรโคตร FB กล่องสแตนบวกท่อ 20,000 กว่าบาท 29 FD 2.0 เซตโบจบงาน 75,000 ทำอะไรครับ ทำอะไรครับผม ทำอะไรครับ น้องทำอะไรครับ อ้าวถามไม่ตอบฮะถามไม่ตอบถอยออกเลยครับ ทำอะไรครับผม ไลฟ์อยู่นะครับทำอะไรครับ คุณ ครับจอดรถขวางครับรถข้างนอกเข้าอู่ไม่ได้ครับคุณ ครับ น้องทำอะไรเนี่ย น้องครับ ทำอะไรครับผมเฮ้ย โอมดูลูกค้าดิ ถามทำอะไรก็ไม่ตอบ หน้าก็ไม่เห็นหน้าตาเป็นไงเนี่ย มาด้ารุ่นใหม่มาแล้วครับมาด้ารุ่นเก่าถอยออกด้วยครับ รถอยู่ข้างหลังนะ คุณจอดทำอะไรครับเนี่ย มาอีกหนึ่งคันนะ มาหน้าสองสกาย จัดท่อ AZC ฮะ signature ของเราก็ต้องไปตัวนี้เลย เบิ้ลโชว์หน่อยเบิ้ลโชว์หน่อย มาด้านี่มันลั่นมากฮะ แม่งแน่น มาด้านี่เสียงมันแน่นจริง ที่ป้ายแดงมาถึงจัดท่อเราก่อนเลยนะฮะ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยรถตกรุ่นถอยเลยเฮ้ย คันนี้ที่แต่งเราไปทั้งคันนะฮะขอโทษ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยฮะคันนี้ AZC รอบคันนะ AZC รอบคัน คันนี้ ยังเนียนอยู่เลยครับ โหฝาหน้ามึงเน่ามากเลยฮะ ใช้ทิ้งเลยนะฮะนี่กันชน ก็ของเรานะฮะ คัสตอมผมจำได้คันนี้ เบิ้ลโชยดิเบิ้ลโชยดิ ทำไมมันต้องไปแปะติดขอบล่ะฮะ
ตรงสีดำเวลาลอกมาแล้วเดี๋ยวมันด่าง
ไม่มึงก็เหยียบขวามาหน่อยดิเบิ้ลโชยหน่อยเบิ้ลโชยหน่อย
เฮ้ย ระวังไฟนะ
รอบสูงเลย เย็ดแม่โหดจัดมาสด้า จำไว้ฮะชื่อนี้ฮะ โอ้โห โหดมากโหดมาก สั่งได้ครับที่ชลบุรีก็สั่งได้ของเข้าเดือนหน้านะเดือนนี้ของหมดแล้ว โอ้ดีเซลลั่นเลยฮะดีเซลนี่แว้นๆเลยนี่ไม่ใช่ครับ เย้เจอคันนี้ และคันนี้ยังไงครับเนี่ยสงสัยต้องหาผู้ซื้อใหม่ซะแล้ว เจ็บมากเลยนี่ โอ้โหคุณกิตติโชติ คุณกิตติโชติไปอยู่ที่ไหนมาครับใส่ท่อผมแล้วแรงตกหรือเปล่าไปอยู่ที่ไหนมา ท่อผมวิ่งห่วยลงคืนเงินนะครับคุณกิตติโชติไปอยู่ที่ไหนมาใส่ท่อที่อื่นผมไม่รู้ครับว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่ใส่ท่อผมถ้าแรงตกคืนเงินครับ เคลือบแก้วนะฮะนี่ ซิตี้ตัวใหม่ล่าสุด ไฟหน้ามันหล่อจริง นะฮะเตรียมเคลือบแก้วนะครับ ใสขนาดนี้ นะฮะ เป็นไง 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 โคตรฮะ นะฮะ วีออสทำสีใหม่ 30,000 ต้นครับ เคลือบแก้ว GK ตอนนี้โปรโมชั่น10,000 กว่าบาท3 ปีแท้นะครับไม่ใช่จีน สั่งร้านสแน็คคาร์เลยครับ มีผลระยะยาวกับเครื่องไหมครับ คิดมากไปป่ะอย่าใส่ดีกว่าจบ อย่าไปใส่แม่งเลยถ้าคิดมากขนาดนี้นะครับ ท่อไอเสียนะไม่ใช่ไป modify เครื่อง ให้มาดู strut box อีก เดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจเมื่อกี้มีคนถามหาแก๊ป HE นะครับ โรงงานเดียวกันเลยครับผม ราคาถูกกว่า 2,000 สเปคเท่ากันนะฮะ สไลด์กระบอกนะครับไม่ใช่สไลด์สปริง นะฮะกับ strut box เป็นสไลด์กระบอกระบบ twin tube นะฮะปรับวาล์ว auto นะครับ ราคาเริ่มต้น 12,500 แพงสุด 15,800 ถูกที่สุดในปัตตภีโลก สเปคก็เทพ นะฮะให้ดูอีกทีครับไลท์เมื่อกี้หลุดไปแล้ว นะฮะ ระหว่างอะตอม GK ให้รีแฟตครับ ผมเลิกตัว Honda เนี่ยผมเลิกใส่อะตอมไปแล้วครับ นะครับ ให้มันเน้นเป็นรีแฟตแทนแต่ถ้าจะเอาแรงกว่ารีแฟตก็ใส่กล่องที่เป็น standalone ครับ ให้ดูอีกทีนะครับ strut box เปียต้าไม่มีเลย ครับ ดูแค่กล่องดูแค่งานก็รู้แล้วฮะดีไม่ดีตียี่ห้ออื่น นี่นะฮะอย่างเงี้ย นะครับ ของมันดีจริงครับของมันดีจริง10,000 กว่าบาท น่าจะเดือนหน้าครับ Vios ตัวใหม่นะครับ โอ้แน่นอยู่แล้ว เจ้าของอู่ยังจะเดินไม่ได้เลย เฮ้ยรถใครอ่ะรถใครอ่ะ รถใครอ่ะใครพ้นแล้วนะ เคลือบแก้ว10,000 กว่าบาทครับโทรเบอร์คุณโอมเลยครับเฮ้ยรถใครอ่ะ รถแม่จะพ้นแล้วนะจะพ้นแล้วนะนี่ดูปลายผมฮะ ใส่ไปกี่ปีแล้ววะ นี่ดู ผมขายมาจนปลายเปื่อยแล้วอ่ะดู แบบนี้ที่นี่มีมานานมากแล้วนะฮะ BM สนใจก็ทักมา ใครมี BM แชร์ให้เพื่อนได้เลยฮะ มาเลยมาเลยสติ๊กเกอร์ท่อมาเลย อ่ะดูแค่นี้แล้วกัน ท่อ GK มาครับวันนี้มาแน่นอนครับ รอหน่อยนะครับ อย่าเลยออฟต้า มาเลยสติ๊กเกอร์มาเอาได้เลย มีปัญหาอะไรอีกครับมีปัญหาอะไรอีก คนนี้มีปัญหาอะไรอีกฮะ ฮะ
เสร็จเหี้ยเจ็บที่หมาย นะ ยังไม่ถึงไหนเลย รายการของกู
อ้าวจัดให้เขาหน่อยคำถาม นี้จัดให้เขาหน่อย อันนบ ทำอะไร ที่นี่ไม่มีนางแบบให้ถ่ายนะ
โอ้น้าจะพูดอย่างนั้นสิ
น้องลูกเกดอุ้ย สายสดอยู่ดีกว่า
อะไรนะโอม
ป่าบอกว่า อะไรนะรถล้างเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรน้องลูกเกดอะไร อะไร
ไวแล้ว
แหมมึงแอบจีบผู้หญิงคนอื่นกูไม่พูดหรอก กูเงียบไว้กูเงียบไว้ ชุดแต่ง GK AZC รอบคัน 16,000 ครับ วีออสทำสี 31,000 จ้ะ อ่ะมาดูล้อ CE 28กัน อ่ะให้ดูใหม่เมื่อกี้เป็นอะไรเมื่อกี้งง TE 37งานผมครับ ใครอยากหางานที่แบบเหมือนที่สุด อ่ะแท้ผมก็มีนะครับสั่งได้ CE 28เป็นไงดูขอบดูสี ดูก้าน จบไหมฮะ สวัสดีค่ะคุณวิรัญญาเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะเราไม่มีอะไรเลยโอมเป็นคนดีโอเคนะ โอมเป็นผู้ชายที่ดีครับโอเคครับรักเดียวใจเดียว ไม่ได้เหล่ใครเลยไม่ได้ขอเบอร์พิตตี้ด้วย นะครับ เป็นผู้ชายที่ดีมาก City 09 D แฟงานผม 7,900 ครับ S1R 18 36,000 ไปยางดีๆตัวนี้ก็ยางตัวนี้เลยครับ สวยมาก นะครับ นะฮะ ออฟ35ออฟ30ครับใส่ดี อันนี้ก็น่าเล่น RS 05 RR สวยมากผมบอกเลยว่าสวยมาก นะครับ รวม V 720 24,000ครับ นะฮะ CE 28เริ่มต้น 18,000 ครับ นี่ฮะล้อวันนี้เหมือนเหมือนเลย เนียนๆเลย มันไม่มีหรอกครับล้อปีเก่าปีใหม่ครับมันเป็นคำพูดของคนขายล้อที่ขายงานสีไม่เหมือนนะครับผมบอกเลยครับ สีแท้ก็คือแท้มันมีสีเดียวครับ ไม่มีหรอกไอปีเก่าปีใหม่อะมโนทั้งนั้นนะครับ ล้อสีตกก็ดิแล้วก็ไปขายกันเป็นนู่นนี่นู่นนั่นนี่อะไรเอ่ย
ใส่ L4 City
รถอะไรครับ
City ค่ะ
ซิตี้ข้างในครับ น้องโบขายสาย L4 หน่อยจ้า RBS 1แท้ 28,000 27,000 ราคาขึ้นลงอยู่ประมาณนี้ครับ โปร5,000 38,000ครับ
อันนี้เดี๋ยวสอบถามนิดนึงค่ะ อันนี้ถ้าติดแล้ว เราต้องติดอะไรกล่องแดงอะไรด้วยไหม
กล่องแดงหมดจ้ะ
อ๋อ
ใส่รถอะไรครับ
ซิตี้ค่ะ
กล่องแดงหมดจริงๆอ่ะ
จริงๆมันต้องติดไหมคะ
มันทำงานคนละอย่างกันไม่เกี่ยวกันกล่องแดงเนี่ยคือทำให้ไฟเสถียรขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ไอความแรงคือเป็นผลพลอยได้ แต่อย่างสาย Air4 เนี่ยคือโอเคใส่ให้มันวิ่งเลยอันนี้คือตรงของมันไอกล่องแดงคือมาเสริมมาอะไรครับ
งั้นรถจอดอยู่เนี่ยค่ะเดี๋ยว
ได้ครับจัดการให้
เท่าไหร่คะ650 บาท
แหมวรัญญาบอกแฟนคลับพี่โบนะคะ น้องโบคะวรัญญาบอกว่าแฟนคลับนะพิมพ์ขึ้นมาในไลฟ์ ใช่ครับ FC โบ
น้าแจ่มเปลี่ยนกันไหม
อันไหนครับ
เอายาริสสีขาวเปลี่ยนกับสีม่วงคันนี้
ได้ครับได้ฮะ เพิ่ม800,000ป่ะ
โอ้โห แต่งใหม่เลย
เพิ่ม800,000คันนี้มันตีมูลค่าไม่ได้แล้วฮะเพราะมันไม่มีมูลค่า ฟังดูดีนะ
เปิดดูได้ไหม
เชิญครับเชิญครับ เครื่องร้อนมากเลยเหมือนจะแห้งเลยอ่ะ เหมือนจะแห้งเลยอ่ะ
คือ
นี่เขามากัน3 คนเลยนะฮะ ซื้อสายแอปโป
หน้าแบบผมมาก
อ๋อนี่ฮะเจ้าของรถฮะนี่
คนสวยคนสวย
แหมมากันเพียบเลยนะทีนี้มากันเพียบเลยนะฮะ แหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะฮะ บ๊ายบายไปซะละซื้อสายแอปโปแผ่นเดียวนะฮะ ท่อ FC มีเข้ามาได้เลยครับท่อ FC มี แต่ คุณวดีฮะ มึงจะยิ้มอะไรนักหนาชีวิตมึงมีความสุขมากนะฮะ คืออย่างนี้ครับเรื่องของแมปเนี่ยก็คือว่า ผมขายเฉพาะอะไรที่มันใช่ ของในร้านผมไม่ใช่ว่าเอะอะขายคือขายอะไรที่มันใช่แค่นั้นเอง นะฮะอะไรที่มันใช่ อารมณ์ดี น้องฮะน้อง น้องฮะป้า ครับป้าทิ้งกุญแจไว้ในรถด้วยฮะ เอ๊ะทำไมคือรถต้องล็อกรถด้วยครับ ทำอะไรก็ไม่ตอบให้ลูกค้าคนนี้เนี่ยฮะ ไม่กุญแจเสียบไว้ในรถเลยรถอยู่ข้างหลัง อ๋อ
หลบไปก่อนหลบไปก่อน
หลบไปใครออก
ไม่รู้กันแล้วไปไหนอะ
ไม่มันจะไปไหนเนี่ย จะถอยไปไหนคือจอดเอากุญแจเสียบไว้ในรถ
เอาไปเก็บเลยถ่ายแล้วไปถ่ายนี้แหละ
ถามอะไรก็ไม่ตอบเว้ย อะไรวะ เอ๊ะ เฮ้ยมึงดูลูกค้าคนนี้ดิทำอะไรถามอะไรก็ไม่ตอบ ฮะ โอ้โหขยับแขนทีแม่งท้องแขนสั่น สงสัยจะอายุเยอะแล้วเนี่ย คุณ ทำอะไรครับ เอ๊ะรถจอดเกะกะครับเนี่ย มันทำอะไรของมันวะเนี่ย ของน่าจะลงวันนี้ครับ GEGK ครับ
เอาไหนก่อนไป
เดี๋ยวลิ้นแหก
ล้างไหมล้าง
อะไรของมึงเนี่ย ถอยไปทางนู้นนะถอยไปทางนู้น ใส่ได้ครับ พุทธชลาเข้ามาเลยผมจัดให้
เข้ามาแล้วเข้ามาก่อน
ออฟ20มันใหญ่ไปหน่อยสักออฟ30แล้วกัน
เอานี่ก่อนเดินหน้าไปแล้วถอยตูดไปตรงหน้าเขียว
ไม่มีใครตอบคุณอันนบเลย พอโอเค อ้าว โอ้เซ็งว่ะ โอเคครับเจอกันครับ GK ใส่บอร์แรปเตอร์ แม่งโหดมากคันนี้โด นี่ติดเทอร์โบนะฮะเจอกัน อันนี้ก็หล่อจริงนะ SC ทั้งคัน ลงเบรกจัดไปนี่ เขาเรียกว่ารุ่นทาคุมิฮะ LS ตัวนี้หายากนะ6 pot ทาคุมิ ชุดแต่ง FC รอบคัน 16,500 ครับ ใจเย็นสีขาวมุกอ่ะ อันนี้มีรูปนางแบบอะไรผมชมอีกไหมฮะ
ไม่มี
ไม่เห็นชวนผมไปช่วยถือฟงถือไฟบ้างเลยฮะ
โอ้ย
ไม่งั้นอีมึงไม่เสร็จ
ไปทำงาน
เห็นไหมของมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
ออกมายังนะ
มาแล้วจะประกอบแล้ว ทำแต่ไฟกลับเดิมนะเดี๋ยวกูอาจจะเอาอะตอมออกรีแฟลชนะ
จัดไปนะ ก็มัน
ไม่มันอาจจะแบบ เครื่องมัน sensitive เยอะไง
เพราะเขาบอกว่าอินมันไม่ควรใช้กรอบเครื่องอะไรก็ไม่รู้ผมว่า
แต่มันใส่ stand มันก็ไม่ได้ไง
เออ
เข้าใจยังมีไง
ก็ต้องแฟดใช่ไหมนะ
ใช่ลองแฟดดู เลดอัพอะไรอ่ะงานเต็มอู่เลยจะไปเลดอัพเลย โอเคแค่นี้ก่อนทำงานต่อ FC 1.8 จบงาน 75,000 ครับอาทิตย์นี้2คันรวด ผมทำไปทั้งหมด6คันแล้วนะ FC Turbo เน้นจบไม่เน้นเจ็บไม่เน้นน้ำลายไม่เน้นฟุ้งเว้ย มั่นใจเข้ามาจัดให้นะครับ ไม่ไว้ใจก็ที่อื่นเยอะแยะ ต้องลองแล้วจะรู้ อย่ามัวดูแล้วนินทา โอเคนะบ๊ายบายจุ่มบุ๋ย